พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มดมงมกับสิพาพี่น้องลงมาหาไต้เขียดไต้แมง สดิ้งไม้ ไต้จีโปมเนาะพี่น้องเอาแต่ว่าเขียดเราก็ได้มาสองตัวแล้วพี่น้องนี่ เราก็ได้เอาใส่ขวดไว้เอาเดี๋ยวเราสิ ย่างหาเลาะน้ำมูนี้ลองมึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะได้พอ ทอดได้พอหยังบ่เอาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้องไป ติดตามไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ได้มาสองตัวแล้วล่ะพี่น้อง มันคือแห้งแท้เลาะนี่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่าลงไปทางใต้พู้นนี่ เราก็สิย่างหาเบิ่งทางนี้แหล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ฮ้อนปานใดมันสิออกบ่สิมีบ่เขียดนี่พี่น้อง ไปย่างกันนำกัน ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากัน มีบ่มีก็ได้ ไป เฮ้ย ทรงคือวะเนาะพี่น้องไป พี่น้อง เห็นแล้วตัวหนึ่ง ไปเบิ่งดูมันเขียดอย่างนี้พี่น้อง มันสิแม่นบ่ มันเขียดโม่บ่พี่น้องเอ้ย โอ้เขียดโม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่ล่ะ นี่ล่ะเอาเอาก่อนนะพี่น้องเนาะ เขียดโม่เขียดหยังเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ อ้าวนี่แหละพี่น้อง อ้าวมาได้ละตัวที่สามเอาคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้องเห็นบ่นะ นั่นละไป โอ้ไปทางไหนแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาเห็นตัวนึงแล้วพี่น้องเอา อืม เอาละพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับผม นี่จิ้งหรีดก็มาแล้วพี่น้อง อ่ะ มาตัวหนึ่งแล้วเอาคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ เขียดก็เอาจิ้งหรีดก็เอาพี่น้องเอา จิ้งหรีดมาอีกแล้วพี่น้องตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ อ่ะ นี่พี่น้อง ตัวงามเลยโอ้ยหลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย อึ๊บโอ้ย อ่ะ นี่นี่พี่น้อง มาแล้วเอาเอาคอยติดตามกันอีกทีนึงครับผม นี่พี่น้อง ชึบ โอ้ย เออ อ่ะ นี่พี่น้อง นี่ละ เอาไฟมาไฟก็บ่ออกพี่น้องเอาคอยติดตามกันอีกทีหนึงครับผมนี่พี่น้อง มาอีกแล้วตัวนึง ชึบอู้ ชึบ อยู่บ่เนาะ อ่ะนี่พี่น้อง ชึบ ชึบ นี่พี่น้อง อ่ะ หาไปพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ชึบ โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ย นี่ ไปเอาใส่ นี่พี่น้องมาอีกแล้วตัวนึง นี่ ชึบโอ้ไปทางไหนล่ะ โอ้ นี่พี่น้อง เอา เดี๋ยวก็ติดตามกันอีกทีนึงครับผมมาพี่น้องมาอีกแล้ว พอได้ขัวอยู่ดอกพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้เขาลืบหิน โอ้ไปทางไหนละ พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาทันซ้ำเอา ก็ติดตามกันอีกทีนึงครับเห็นเนี่ยตัวนึง ชึบ นี่พี่น้องอีกตัวนึง ชึบ โอ้ย อ่ะไปเนาะ มาอีกแล้วตัวนึง อึ๊บ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องอีกตัวนึง ชึบ โอ้นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง ชึบ นี่ ตัว ที่เลาะนี่ไปทางไหนเลยตัวนึงนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยนี่พี่น้อง เอาไปทอดเอาไปทอดพี่น้องอ่ะเดี๋ยวก็ติดตามกันอีกทีนึงครับผมนี่พี่น้อง ชึบ พี่น้องเขียดเขียดนี่ เขียดก็เอา อ่ะนี่เองตัวน้อยพี่น้อง แกงใส่น้องไม่สมคักขนาดนี้นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามกันอีกทีนึงครับผม นี่พี่น้อง ชึบโอ้ยว่าอยู่พี่น้องเลย โอ้ยลงมาทางไหนเนาะ ตัวใหญ่เลย เอา ปล่อยมันไปพี่น้อง เอาเขียดเอาเขียดพี่น้อง นี่ ชึบ เขียดแม่งตัวน้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ น้อยก็แซ่บกันละพี่น้องเอ้ยหลายตัวนี่ พี่น้องเอ้ย ไป แล้วก็ติดตามกันอีกโอ้พี่พี่น้อง ชึบ นี่พี่น้อง อ่ะ แล้วก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับผม นี่พี่น้อง ชึบโอ้ยขบถึกหนวดมันพอดีพี่น้องเอานี่ ไป พอได้ทอดพี่น้องไปหาไป ไม่ได้จิ้งหรีดก็เอาอู้นี่นี่พี่น้องเลย สองตัวเลยพี่น้องเอาเอาตัวนี้ก่อนเนาะอึ๊บอู้ยตัวนี้ผ่านไปละพลาดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไป นี่โอ้ยตัวนี้โอ้ ตัวนั้นพลาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวนี่ อึ๊บ โอ้ยพลาดอีก อึ๊บ โอ้ยนี่พี่น้อง โอ้ตัวได้กิน เล็บดำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้นี่นี่อีกตัวนึงพี่น้อง อึ๊บโอ้นี่เอาเอา พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเอา หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอา ไปเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกที่นึงครับผม พี่น้อง ชึบ โอ้อ่ะพี่น้อง พอได้ทอดพอได้ทอดอ่ะ เอาถึง จีโปมเอาถึง เขียดแล้วพี่น้องเอา ไป เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกที่นึงครับผมพี่น้อง ชึบ อืม ไป ไปพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกที่นึงครับผม นี่พี่น้อง ชึบ อืม นี่ พูดอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย พูด ไป มาพี่น้อง นี่ ชึบ อยู่นี่พี่น้องไป หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเขียดกันหลายพี่น้องอ่ะ อู้นี่พี่น้องมากเลยนี่ อู้ ไป เดี๋ยวติดตามกันไปอีกที่หนึ่งครับผมพี่น้อง ชึบโอ้โหมา เดี๋ยว อันนี้เขียดพี่น้องเอ้ยเขียดเมียงตัวน้อยพี่น้องนี่ เดี๋ยวละ เอาผสมกันไปซะก่อนพี่น้อง หลายอยู่ได้เขียดนะพี่น้องเอ้ย ชึบ อยู่บนเนาะอึ๊บนี่พี่น้องอ่ะ นี่ ไป หากินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เขียดพี่น้องเขียด นี่แห่งตัวน้อยเลยพี่น้องเขาเจ้า โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย แกงใส่น้ำไม่สมเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยออกไปแล้วพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมเนาะ ชึบ อืมนี่พี่น้องอ่ะ พอได้ทอดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย หากินแบบบ้านๆเฮานี่ละวิถีอีสานบ้านเฮา หาแบบนี้ละพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยก็สิเอามันอยู่บ่สิว่าใช่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันแซ่บซะเด้พี่น้อง นี่ ไปแกงเส้นน้ำไม่สมพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด การหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยก็เป็นแบบนี้แหละครับผม ตัวน้อยก็ต้องได้เอาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง อ่ะ พอเป็นซักกระตูก็ <laughs> พอแห้งแล้วพี่น้องไปแต่ก็ติดตามกันอีกที่นึงครับผม พี่น้อง ชึบ โอ้สองตัวพอดีพี่น้องบัดนี้โอ้ย จะเฝ้าหนีแล้วสามตัวเลยพี่น้อง เอาได้บ่เนาะ อ่ะนี่ตัวที่หนึ่งเอาซะก่อนพี่น้อง นี่ตัวที่สองไปทางไหนเนาะ อึ๊บ โอ้ ไปสองตัวเลยพี่น้อง อีกตัวหนึ่งไปใส่น้องบาทนี้พี่น้องเอ้ยวันนี้นี่ชึบ นี่อ่ะ ได้ครบตั้งสามเลยพี่น้อง มีอีกว่าโอ้พี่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 น้องเอ้ย อึ๊บโอ้ยโอ้ย อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยไปทางไหนเนาะ โอ้พี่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 น้อง อึ๊บ โอ้ยหลุดหลุดพี่น้อง หลุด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 ไป อึ๊บ นี่พี่น้อง โอ้ยเอา สามตัวสี่ตัวพี่น้อง พี่ ตัวน้อยพี่น้อง ตัวน้อยก็เอา เอาไว้ก่อน โอ้ ปล่อยมันไป เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม น้องไป อึ๊บ นี่ ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่พี่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ไหลอยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับผม ชึบ นี่ โอ้ทางนี้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ไป หาน้ำกันไปพี่น้องเอ้ย ปวดเอว ปวดเอวก็พร้อมกันพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย ชึบ นี่ ไป โอ้นี่นี่นะ นี่พี่น้อง ไป เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เข้า นี่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย อึบ อึบโอ้ยสองเตือปฏิพี่น้องเอ่ะ สามอึบโอ้ยเดี๋ยวตาเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยอยากนักน้ำแล้วพี่น้องเอ้าเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้อง ชึบ นะ มาอีกแล้วเอาพอได้ทอดพอได้ทอดพี่น้อง ไป เราค่อยติดตามกันน้ำกันไป ไปหมู่กันพี่น้องมาเขียดเขียดเขียดพี่น้อง สองตัวเลยได้เขียดพี่น้องเอ้ยอยู่มองนี่โอ้ยไปละตัวหนึ่ง อ่ะนี่พี่น้อง ไปทางไหนแล้วเนาะ เต้นไปไปมานี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่อึ๊บ นี่พี่น้อง อืม นี่ไป เดี๋ยวขอติดตามไปนะกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ทั้งเขียดทั้งจิ้งหรีดเอา เอาจิ้งหรีดก่อน นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไป เขียดไปทางไหนแล้ว โอ้นี่นี่ เขียดกับตัวน้อยๆพี่น้องเอา น้อยก็เอาละ แกงเป็นตัวแซ่บคือกันแล้ววะพี่น้องเอ้ย แกงใส่น้ำไม่สมโอ้ยคักขนาดนี้พี่น้องมกก็แซ่บเลยเขาเจ้าว่านะพี่น้องเอ้ย ไป ติดตามไปน้ำกันครับผม เขียดสองตัวพี่น้องเอา อึ๊บ โอ้ยตัวแรกพลาดแล้วเป็นโอ้ยพลาดทั้งสองตัวเลย โอ้ย พลาดทั้งสองตัวเลยพี่น้องเอา เอา ยังมาได้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้องเอานี่ละ ไป เดี๋ยว ติดตามไป นำกันพี่น้องเอ้ย โอ้หากินยากพี่น้องเอ้ย ไม่ยากดอกมันยังตัวน้อยพี่น้องเออ โอ้ยไปอีกแล้วพี่น้องเออ นี่ ยังตัวน้อยพี่น้องเอา หาอยู่หากินสิแล้วพี่น้องเอ้ย แนวมันหากินยากเลยพี่น้องแซ่บขนาดนี้นี่ นี่พี่น้องไม่ละ อึ๊บ นี่ โอ้ เอาไปเป็นเขียดตะปาดจ้าเนาะพี่น้องเนาะหากันเลยบัดเนี่ย <laughs> อ่ะพ่อแม่นดอกพี่น้อง เขียดบักแอบ่เขาเจ้าเอิ้นว่าเขียดหยังบุนี่นะ เขียดทรายบ่พี่น้อง เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึงครับผม พี่น้อง เราก็ได้ การมากะสิพอแล้วล่ะพี่น้องสิขึ้นเมื่อซะก่อนมื้อเนี่ย มื้อหน้าค่อยสิลงมาใหม่ บ่ได้เตรียมตัวปานใดขวดก็ น้อยโพดพี่น้องย้านเขียดตายก่อน ย้านมันตาย สิขังไว้มื้ออื่นก็สิขังไว้จักมื้อหนึ่งก็สิไปหาหน่อไม้ส้มมาแกงใส่พี่น้องเอาแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บขนาดเด้นี่พี่น้องเอา หนุ่มหนุ่มกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจมากดแชร์กดไลค์ให้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ หนุ่มหนุ่มกุ้มก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้มันดีที่สุดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอา ขอขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผม